เจริญพร ญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ลำดับต่อไปนี้ พระอาจารย์ก็จะได้ สวดมนต์แปลในบทของ การพิจารณาอาหาร ตามที่พระพุทธองค์ได้ทรง สั่งสอนเอาไว้ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมันตเมเวตัง สิ่งเหล่านี้เป็นสังขวธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่อย่างนี้ ยาทิทางบิณฑปาโตตตุปปุญจโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาต และบุคคลผู้บริโภคบิณฑบาตนั้น ธาตุมัตตโก เป็นสักวธาตุตามธรรมชาตินิสัตโต มิใช่เป็นสัตวะอันยั่งยืน นิสีโว มิได้เป็นชีวะอันปุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สัพโพปนายังปิณฑปาโตอาชิโภชนิโย ก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม อิมังปูติกายังปัตตวา คันมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้ อาติวิยาชิโภชนิโยชายาติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันอาหารบิณฑบาต เนวทวายา มิให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามัทายา มิให้เป็นไปเพื่อความเมามัน เกิดกำลังพลังทางกาย นามันดนายา มิให้เป็นไปเพื่อประดับ นาวิภูสนายา มิให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสกายาสถิติยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ วิหิงสุปรติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย พมจริยานุคหายา เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหม จัน อิติปุรานันจะเวทนังปฏิฆาคามิ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว นาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ และไม่ทำให้ทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย จะมีแก่เรา ดังนี้ ก็จบไปสำหรับ บทสวดมนต์แปล ใน หัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องการ พิจารณาอาหารบิณฑบาต ก็ จะได้อธิบายขยายความ สืบต่อไป ก็ขอเจริญพร คุณไตเติ้ลไตเติ้ลไตเติ้ลที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะ แล้วก็ ขอให้ทุกคน นะช่วยกดไลค์กดแชร์ ในวิดีโอนี้นะ หรือว่า แชร์ใน YouTube นะกดไลค์กดติดตามใน YouTube ให้ด้วยนะ พระพุทธเจ้าสอน พุทธบริษัททั้งหลายไว้ว่า นะ ในการที่เราจะ บริโภคอาหารนั้น นะพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอาหารบิณฑบาตนะ คือถ้าเราจะไปประยุกต์ ใน อาหารที่เราจะใช้บริโภคในครัวเรือน ก็สามารถที่จะไปประยุกต์ ในการพิจารณาในการ รับประทานอาหารของเราได้ นะเพื่อให้ เป็นไปตาม หลักแห่งความ ประหยัดถูกต้องแล้วก็ เพื่อให้ได้สุขภาพและให้ได้สติปัญญา ดังต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า อาหารบิณฑบาตเหล่านี้แหละ เป็นไปตามปัจจัยสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นแหละ นะ ไม่ใช่ สัตว์ไม่ใช่บุคคล นะแม้ผู้ฉันอาหารบิณฑบาตนั้น ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ นะมิใช่สัตวะที่ยั่งยืน นะมิใช่ ชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล นะ เป็นของว่างเปล่าจากตัวตน คือหมายความว่า ไม่ว่าอาหารบิณฑบาตหรือว่าผู้บริโภคอาหารบิณฑบาตนั้น ก็เป็นไปตามปัจจัยสักแต่ว่าธาตุ เกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางและแตกสลายในที่สุด นะถ้าเราพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงเราก็จะเห็นตามความเป็นจริงดังที่กล่าวไปแล้วนั่นแหละ นะ ไม่ว่าจะเป็น หมูเป็นปลาเป็นไก่เป็นกุ้งเป็นหอยเป็นปูหรือว่าเป็น ผักคะน้าผักบุ้งกวางตุ้งถั่วฝักยาวอะไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็แปรเปลี่ยนไปสู่ความเป็นธาตุ คนที่กินอาหารก็เหมือนกันจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่คนรวยคนจน คนมียศหรือไม่มียศคนมีปัญญาหรือไม่มีปัญญาก็เป็นสักแต่ว่าธาตุเท่านั้น เกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลางและก็แตกสลายไปในที่สุดเช่นเดียวกันหมด นะเป็นของว่างเปล่าจากตัวตนทั้งนั้น นะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา นะถ้าเราพิจารณาให้ เห็นความจริงตามความเป็นจริงด้วยปัญญา ที่บริสุทธิ์ ไม่เข้าข้างตัวเอง นะไม่บิดเบือนความจริงเราก็จะเห็น สิ่ง ที่พระพุทธเจ้าได้สอนนั้นเป็นความจริง ก็คือไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นกุ้งเป็นหอยเป็นปูเป็นปลาผักบุ้งกวางตุ้งคะน้า อะไรก็แล้วแต่พอกินเลย ปากเลยลำคอเข้าไปแล้วพอออกมาจากทวารหนักของเราแล้ว มันก็หากุ้งหอยปูปลาหมูเห็ดเป็ดไก่ กวางตุ้งคะน้าสิ่งใดๆไม่เจอเลย คนก็เหมือนกัน พอ วัยเด็กกินอาหารเข้าไปเจริญวัยขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวพอ เลยวัยหนุ่มสาวก็เท่า เข้ากับไปสู่ความแก่ความชรา ในที่สุดก็ต้องแตกสลายกลายเป็นธาตุเมื่อเข้าเตาไฟออกไปแล้วจะหาหญิงหาชาย หาเด็กหาผู้ใหญ่หาสิ่งใดๆมาเป็นตัวกูของกูนั้น หาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาตามความเป็นจริงอย่างไม่เข้าข้างตัวเองแล้วไซ เราจะเห็นตาม ความจริงตามความเป็นจริง ดังที่กล่าวไปแล้วนั้น และพระพุทธเจ้า ได้ตรัส สอนเอาไว้อีกว่า อาหารบิณฑบาตทั้งหมดนี้เป็นของไม่น่าเกลียด แต่พอมาถูกต้องกายอันเปื่อยเน่านี้เข้าก็กลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่ง หมายความว่า อาหารที่เขาปรุงมาให้เรานั้น เป็นของปราณีต เป็นอย่างดี เมื่อมันยังไม่ถูกต้องกายเรา มันก็ยังอยู่ในสภาพที่ปราณีตอยู่ยังไม่น่ารังเกียจแต่ถ้าเมื่อใด เราเอาเข้าปากแล้วเอามาวาง ในจานเหมือนเดิม ก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจแม้กระทั่งตัวเองก็ยังรังเกียจและนับภาษาคนอื่นก็จะไม่รังเกียจได้ยังไง นะยิ่งสมัยนี้ด้วยถ้าไม่มีช้อนกลางก็ นะเป็นที่น่ารังเกียจของคนที่กินร่วมด้วย นะ เพราะฉะนั้นแล้วบางที บางคนเอามือไปจกอย่างเงี้ย นะคนที่เขากิน ร่วมวงด้วยเขาก็รังเกียจ นะบางคน นะไม่ใช้ช้อนกลางและยังเลียช้อนตัวเองไปตักเอาของกลางเขาให้อีก นะมันก็เป็นที่รังเกียจ นะหรือว่าเราไม่รังเกียจ นะ เพราะฉะนั้นแล้วพระเจ้าตรัสความจริงเสมอ นะตัวเราเองอ่ะลองเคี้ยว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 แล้วคายใส่มือแล้วเรากินจะลงไหมนะ นะเพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามที่มัน อยู่ในสภาพของมันที่มันยังไม่ถูกกายเราเนี่ย มันก็ยังเป็นของปราณีตอยู่ ไม่ว่าจะเป็น ไข่ทอดแกงเขียวหวาน ต้มยำหรือว่า ผัดอะไรก็แล้วแต่เถอะ นะ มันสุกออกมาร้อนๆมันก็น่ากิน แต่ลอง เอามือลงไปจกเข้าดิใครจะกินลง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ด้วยความเป็นจริงเสมอ ให้เราพิจารณาถึงความจริงอันนี้นะความรู้สึกตามความเป็นจริงของเรา อย่างไม่เบี่ยงเบนเนี่ยเราจะรู้เลยว่า โอ้เวลาเรา ไปกินข้าวร่วมกับคนอื่นเขาเนี่ย นะวงเดียวกันเนี่ย ถ้าใครไม่ใช้ช้อนกลางนะ เราก็ไม่อยากจะกิน นะใครเอามือไปหยิบ หมูหยิบไก่ ในถ้วย เราก็ไม่อยากที่จะไปกินแล้วยิ่งสมัยนี้ด้วยนะระแวงกันเหลือเกิน โควิดนี่มาแรง ไอ้นู่นก็ระแวงไอ้นี่ก็ระแวงไอ้นั่นก็ระแวง ระแวงจนจะเป็นโรคประสาทอยู่แล้วนะโควิดมันไม่ตายแล้วแต่ว่า ประสาทจะกินตาย กินไม่ได้นอนไม่หลับนะกูก็ระแวงมึงมึงก็ระแวงกูนะ ไม่ใส่แมสเข้ามาก็ นะระแวงกันแล้ว นะ ท้ายที่สุดแล้วมันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนะ ถ้าเรานึกสภาพความเป็นจริง นะพอคนที่ไปติดมาจากที่อื่นพอมาถึงครอบครัวก็ต้องถอดแมสใครจะใส่ยี่สิบสี่ชั่วโมง ใช่ไหมแต่ว่า มันก็ทำมันไปอย่างนั้นแหละ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ จริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากเจตนาของผู้นำ ที่จะนำพาให้มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะรักษาอำนาจตำแหน่งเอาไว้ นะด้วยการสกัดม็อบด้วยวิธีนี้เท่านั้น นะ มันก็ ต้องใช้ตรงนี้แหละเป็นเครื่องมือ นะปกติแล้ว มันสามารถที่จะป้องกันได้ตั้งแต่ทีแรก เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็เป็นเรื่องของ ผลประโยชน์ ของกลุ่มคนบางกลุ่มคนบางคน มันเป็นเรื่องของ คนที่แสวงหาอำนาจมันเป็นเรื่องของคนที่ไร้ศีลธรรมใครจะเป็นจะตายจะอดจะอยากจะยากจะจนจะทุกข์จะร้อนยังไงไม่สนใจเราขอให้กูมีอำนาจมีตำแหน่ง มีผลประโยชน์เอาไว้ก่อนมันก็จะเป็น สิ่งที่ ทำได้ทุกวิถีทางเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละคือเวรกรรม นะประเทศไหนที่มีผู้นำไร้ศีลธรรมมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะไร้ปัญญา ไร้ศีลธรรมมันก็จะทำให้ คนในประเทศนั้นเดือดร้อน ไปทุกหย่อมย่า พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่ามีโคอยู่สองฝูง นะฝูงที่หนึ่งมีหัวหน้า มีผู้นำที่ฉลาด เมื่อถึงคราวที่จะข้ามแม่น้ำก็พาลูกฝูงข้ามไปขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย แต่ฝูงที่สองเป็นผู้นำมีผู้นำที่โง่ นะเมื่อจะข้ามแม่น้ำ ก็ข้ามไปแล้ว ไม่ถึงฝั่งพาลูกฝูงตายก็กลางน้ำหมด ฉันใดก็ฉันนั้น นะ ประเทศที่มีผู้นำโง่ๆก็พา ประชาชนหรือว่า ฝูงชนหรือว่าคนในชาติ ล่มสลายความชิบหายก็จะเกิดขึ้นกับคนในชาติและประเทศชาติเหล่านั้น เป็นอย่างอเนกอนันต์ นะเพราะนั้นเราก็ ต้องหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีเอาไว้ นะพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้อีกว่า เรา พิจารณาโดยแยบคายแล้ว จึงฉันอาหารบิณฑบาต คือหมายความว่าเราพิจารณาดังที่ได้กล่าวไว้แล้วเบื้องต้นนะนะ ว่า อาหารบิณฑบาตนี้ และผู้ฉันอาหารบิณฑบาตนี้ ก็เป็นไปตามปัจจัยสักแต่ว่าธาตุไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางและแตกสลายในที่สุด นะ เราได้พิจารณาอย่างแยบคายแล้ว นะ มิใช่ ฉันไปเพื่อเพลิดเพลินสนุกสนาน นะไม่ใช่ฉันไป ตีกลองร้องเพลงเคาะฝาบาตรไปเคาะชามเคาะช้อนไป นะ ดู หนังฟังเพลงไปเรื่อยนะ เล่นเกมไป อย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว นะ ไม่ได้เป็นไปเพื่อความเมามัน นะให้เกิดกำลังพลังทางกาย นะ เพราะฉะนั้น นะอย่างคนบางคนที่เขากินอาหารเพื่อที่จะ ให้เกิดพลัง แห่งความเมามันให้เกิดพลังทางกายเพื่อไปเสพกาม ในตอนค่ำ คือพระพุทธเจ้าให้เราละเว้นอาหารเย็น นะ ก็เพื่อไม่ให้มันเกิด พลัง ทางกาย ที่อยู่ในระหว่างช่วง ระยะเวลา ตอนมืด เพราะตอนมืดสมณะไม่ได้ใช้พลังไปทำอะไรอยู่แล้วนอกจากคฤหัสถ์เขาก็ใช้พลังไปในทางเสพกาม อันนั้นมันก็เป็นสิ่งของคฤหัสถ์เขา นะ ไม่ได้เป็นไปเพื่อประดับนะ อันนี้ก็ บางคน ต้องกินของดีๆกินหรูกินหรากินเหลากินภัตตาคารกิน อ่าต้องประดับถ้วยโถโอชามให้ อ่าเลิศหรูอลังการ ไม่มีโต๊ะมุกก็ฉันไม่ได้ นะไม่มี ชุด ลายคามก็ฉันไม่ได้ ไม่มีช้อนทองก็ฉันไม่ได้อันนี้ก็ นะไม่ใช่สมณะแล้ว นะไม่เป็นไปเพื่อตกแต่งนะ บางคนจะต้องให้ตกแต่งมาอย่างดีเลยนะ กินจะต้อง แต่งแตงกวาให้สวยหรู นะ แต่งผักแต่งพืชแต่งผลไม้ให้ อลังการงานสร้างเป็นรูปสัตว์นู้นสัตว์นี้สัตว์นั้น นะ ไม่มีอย่างนี้ก็กินไม่ได้ อันนี้มันก็ไม่ใช่สมณะอีกเหมือนกัน นะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เรากินเพื่อที่จะตั้งอยู่ แห่งกายนี้เท่านั้นไม่ให้ตายนะเรียกว่ากินกันตายนะนะเออเท่านี้แหละ นะเรียกว่ากินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินกินกันตาย นะ กินเพื่อ ความเป็นไปได้ของอัตภาพกายนี้ เป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย นะไม่ให้กายมันเกิดความทุกข์ทรมานหิวโหยแสบไส้โรคกระเพาะ นะ เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์กินแล้วก็ต้องปฏิบัติธรรมขัดเกลากิเลสตัณหาอุปาทาน ให้เบาบางลงและหมดสิ้นไปตามลำดับ ไม่ได้กินไปเพื่อ ตัณหา นะมีหมูก็อยากจะกินเป็ดมีเป็ดก็อยากจะกินไก่มีไก่ก็อยากจะกินห่าน มันก็เป็นความทะยานอยากที่ไม่รู้จบอันนี้ก็ไม่ใช่สมณะอีกเหมือนกัน นะ ด้วยการทำอย่างนี้เราระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวและไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น นะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรา ฉันอาหาร แบบผู้ที่ ไม่มีตัณหา เราจะเกิดความสบาย ไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาด้วยความทะยานอยากที่ก่อให้เกิดความทุกข์ต่างๆนานา โยมเขาถวาย ก๋วยเตี๋ยวหมูก็ฉันก๋วยเตี๋ยวหมู นะ ถวายก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ฉันก๋วยเตี๋ยวเนื้อถวายก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ฉันก๋วยเตี๋ยวไก่มีอะไรเขา กินอะไรเขาถวายอะไรมาเราก็ฉันฉันไป สิ่งที่เขาถวายมานั้นน่ะ มันดีที่สุดแล้วในครอบครัวเขาน่ะเขาตักไว้ให้เราก่อนแล้วข้าวเอ่ยกับข้าวเอ่ยขนมเอ่ย เขาตักของปากหม้อไว้ให้ก่อนแล้ว เราจะกินอะไรเราก็ ฉันเอาแต่ตามอัตภาพที่เราจะ ถูกสุขลักษณะของเรา นะ เราก็กินให้มันถูกสุขลักษณะกินให้เป็นยา นะไม่ใช่ว่ากินให้เป็นโทษให้เกิดความอ้วนให้เกิดไขมันความดันเบาหวานอย่างนี้ก็ไม่ใช่เราก็เลือกเอา นะกินผัก นะใบเขียวเพื่อที่ช่วยระบบขับถ่าย นะกินกระเทียมเพื่อลดไขมันลดความดัน นะลดคอเลสเตอรอล นะแล้วก็กำจัดไวรัสต่างๆกินหอมก็ช่วยในเรื่องของการกำจัด ไวรัสโคโรนานะกินกระชายนะก็ช่วยป้องกัน ไวรัสโคโรนาช่วย ล้าง พิษของไวรัสโคโรนาช่วยเสริมกระดูกให้แข็งแรง นะเราก็กินเพื่อสุขภาพนะ นะเราก็เลือกดูเพราะว่าโยมเขาก็มาถวายให้เราหลายบ้านเราก็สามารถที่จะเลือกได้ตาม ที่ เราเห็นสมควรความเหมาะสมไม่แสลงโรคกับเรา อันนี้เราก็มีความสุข ญาติโยมทั้งหลายก็เหมือนกันนะถ้าญาติโยมทั้งหลายได้พิจารณา อาหารตามที่พระพุทธเจ้าได้ ทรงสอนเอาไว้ญาติโยมทั้งหลายก็ไม่เป็นหนี้เขาไม่เป็นทุกข์นะฝนตกมีผักบุ้งก็เก็บผักบุ้งนะ มี ตำลึงก็เก็บตำลึงมีหัวปีก็เก็บหัวปีมาทำกับข้าว นะซื้อหมูเข้าครึ่งโลก็เก็บผักตามไร่ตามนาตามสวนมาต้มมาผัดมาทอด มายำมันก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์ ดีกว่าเราไปกินข้าวนอกบ้าน มื้อหนึ่งก็หลายร้อยบาท นะซื้อข้าวได้ตั้งหลายถัง นะสู้เอาเงินที่ไปกินข้าวนอกบ้านมาซื้อข้าวสารติดเอาไว้ดีกว่าซื้อกะปิน้ำปลาผงชูรสรสดีมาติดเอาไว้และเราก็ ซื้อหมูซื้อไก่มาติดเอาไว้สักอย่างละครึ่งโลก็กินได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วอยู่กันสองคนสามคนพ่อแม่ลูก เราก็สามารถที่จะประยุกต์ พืชผักที่มันมีอยู่ในท้องไร่ท้องนาใน ชายไร่ชายสวนของเรา นะไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งไม่ว่าจะเป็นดอกแคไม่ว่าจะเป็น ใบ ตำลึง นะ หรือว่าผักอะไรที่เขาเอามาแกงได้ไส้บงไส้บัวอะไรเขาก็นะเอามาต้มมาลวกมาจิ้มน้ำพริก เราก็สามารถที่จะอยู่ได้แล้วถ้าเรากินแบบนี้เขาเรียกว่าไม่ได้กินแบบตัณหา เขาเรียกว่ากินเพื่อยังอัตภาพนี้ให้อยู่ได้กินกันตายเท่านั้นเอง เราก็ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเขา เราก็สามารถที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ เราเก็บเงินที่เราจะไปกินข้าวนอกบ้าน เอามาไว้ซื้อที่ซื้อทางซื้อรถซื้อราเพื่อประกอบอาชีพอย่างนี้ก็จะทำให้เรามีฐานะที่มั่นคง จะดีกว่า แต่ก็ ต้องระวังนะไม่ใช่ประหยัดค่ากับข้าวค่าข้าวแล้วเอาเงินไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ซะหมดอย่างนี้มันก็รวยไปไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าบุหรี่เนี่ยซองหนึ่งเกือบร้อย นะสามซองก็ซื้อข้าวได้ถังหนึ่งแล้ว นะเหล้าสองร้อย นะ สองขวดก็ซื้อเหล้าได้ถังกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้า เราเอาเงินมาซื้อข้าว สองถัง กินสามคนก็กินได้ สักเดือนหนึ่งอะได้ นะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้องพิจารณาตรงนี้ ไม่ได้กินไปเพื่อ เมามัน ไม่ได้กินไปเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน เราก็กินให้มันอยู่ได้ด้วยประการฉะนี้ ถ้าเราเอาคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าในจุดนี้มาพิจารณา เราก็จะ เกิดสติปัญญาและเกิดความฉุกคิดในการใช้ชีวิตให้เกิดความผาสุกและมั่นคงร่ำรวยได้ ในท่ามกลางโควิดนี้ก็สามารถที่จะร่ำรวยได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีบุญ เดี๋ยวบุญมันก็คุ้มครองเราไม่ให้เป็นอะไรหรอก แล้วก็ส่งเสริมเราให้เรานั้น มีฐานะที่มั่นคงขึ้นมา อย่างท่านทั้งหลาย ที่ได้ทำบุญเอาไว้บ่อยๆ พระอาจารย์สวดมนต์ทำวัดแผ่เมตตานะฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลฝนก็เทมาลงมา ท่านที่ปลูกข้าวปลูกมัน ปลูกพืชปลูกผัก ก็ สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ เป็นอย่างดีได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่าเกือบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ต้องมายืนต้นตายไม่ต้องมาแห้งตาย เราก็ไม่ขาดทุน นะเพราะฉะนั้นเราทำบุญเอาไว้เถอะแล้วเราก็จะเกิดสติปัญญาพิจารณาดูว่า นะอะไรที่มันทำให้เรานั้นมีความสุขมันทำอะไรแล้วทำให้เราพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราได้อย่างมั่นคือมั่นคงและยั่งยืน ก็ปฏิบัติไปเพราะฉะนั้นธรรมะนี่แหละจะเป็นแสงสว่างให้กับท่านทั้งหลายได้เกิดพิจารณา เกิดความฉุกคิด ในการที่เราได้ ดำเนินชีวิตไปว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรไม่ควรเราก็จะได้แก้ไขปรับปรุงในสิ่งที่ผิดพัฒนาในสิ่งที่ถูกให้ เราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างมีความสุขด้วยประการฉะนี้แล อาจารย์ก็แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา จึงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้แสดง ธรรมเอาไว้จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลายบริบูรณ์ไปด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติโดยทั่วหน้ากันเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุ ขอถวายความเคารพแด่ท่านพระมหาชูศักดิ์กิจจกาโรชูบุญ ด้วยความเคารพอย่างสูงไม่ได้เจอกันนานเลยพระอาจารย์ สงสัยจะยุ่งพระอาจารย์ก็ แท็กมาหาผมบ้างนะเป็นการส่วนตัวนะครับโมทนาสาธุขอให้พระอาจารย์เจริญธรรมตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานครับ